สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ วี แอนด์ เอส Wood Intertrade ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาพบกับการติดตั้งผนัง WPC ไม้เทียมสำหรับภายในกันนะคะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนจากผนังปูนที่ทำสีแบบนี้มาเป็นผนังไม้เทียมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันค่ะ แล้วก็ไปดูอุปกรณ์ในการติดตั้งกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่มาร์ค
สวัสดีครับ
พี่มาร์คนะคะเป็นหัวหน้าช่างสำหรับบริษัทเรานะคะ วันนี้นะคะพี่มาร์คจะมาช่วยเปลี่ยนจากผนังปูนสีเหลืองอันนี้มาเป็นผนังไม้เทียมนะคะ พี่มาร์คคะในการเปลี่ยนผนังปูนมาเป็นผนังไม้เทียมในการติดตั้งยากไหมคะ
เอ่อในการติดตั้งผนังเก่าจะเปลี่ยนเป็น WPC นะครับ เราต้องทำความสะอาดผนังเก่าเดิมที่มีอยู่ แล้วก็หาเลือกไม้ที่เหมาะกับสีเราชอบนะครับซึ่งเป็นไม้เทียม เราก็จะมีอุปกรณ์หลักก็จะมีปืนยิงกาวตะปู แล้วก็กาวตะปู มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการติดตั้งง่ายๆกันครับ
อุปกรณ์ในการติดตั้งก็ไม่ได้เยอะเลย แล้วดูเหมือนว่าจะติดตั้งได้ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการสาธิตการติดตั้งจริงกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะใช้กาวที่เราเตรียมไว้แล้วก็หยอดลงไปในพื้นชิ้นงานนะครับระยะห่างก็จะประมาณ ยี่สิบ เซน ทากาวไม่ต้องทั่วก็ได้นะครับ ประหยัดก็ได้ เพราะว่ากาวพลังตะปูมันแข็งแรงอยู่แล้วเมื่อเราทากาวบนชิ้นงานเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็ประกบเข้าลิ้นกับร่องครับไล่กดแค่นี้ครับ
นี่นะคะเป็นผนังไม้เทียม WPC สำหรับภายในที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็สีที่เราเลือกใช้นะคะเป็นสี เค เอ็ม สามสิบ นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่ว่า ผิวสัมผัสแล้วก็ลายนะคะ เหมือนไม้จริงเลย ตัวนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีให้เลือก เพิ่มอีก สาม สีนะคะ เป็นรหัส เค เอ็ม สามสี่ เค เอ็ม สามหก แล้วก็ เค เอ็ม สี่สิบ นะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มาร์คมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่มาช่วยติดตั้งผนังไม้เทียม WPC ภายในของเรานะคะ คลิปหน้าจะพาไปดูการติดตั้งผลิตภัณฑ์ตัวไหน รบกวนลูกค้ากดติดตามไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย